ถึงไหนแล้ววะ <gasps> โอ้ โอ้กูจะโชคดีอะไรขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่เอาเกสไม่เอาเกส อย่านะอย่านะอย่านะกูฆ่ามันไปสองตัวแล้วเนาะ อย่านะอย่านะ โอ้โชคดีมากเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้ตอนผมเข้ามาใน Nether กูทะเลาะกับ ghast สองตัวที่ ดักกูอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลย แม่งดักกูอยู่ นะ แต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้เนาะกูเก่งเกินไปไง นะโอเคกูรู้แล้ว ถึงกูจะไม่แม่นแต่กูว่าโดนฆ่าไม่ได้หรอกนะ โอเคไปแล้ว ต่อทางเพิ่มดีกว่ากูเจอ Nether Fortress แล้วโว้ย นะฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ <laughs> ก็เปิดคลิปช้าไปเลยนะฮะก็ขอไป <laughs> ก็มาอยู่กับ Ing Neverroot กับเกม Minecraft ว้าว มันทีลันเชอร์นะฮะ ก็ กูจะโชคดีอะไรขนาดนี้นี่ นะฮะไม่เคย โชคดีขนาดนี้มาก่อนนะฮะ โอ้เดี๋ยวต้องไปเอาบล็อกใหม่แล้ว โอ้อะไรกัน เจอเลยงั้นหรือ นี่ผมยังไม่พร้อมเลยนะ เกลียดสุดคือเกตนี่แหละ ผมจะไปตรงไหนดี สิ่งที่ผมต้องการ คือเจ้านั่นฮะใช่แมกมาคิวฆ่าแล้วมันได้นี่ไอ มันเรียกว่าอะไรวะ ไอ แมกมาครีมใช่ มันเอาไปทำยากันไฟได้ ผมต้องการมากเลย เอ้ยแต่ผมยังไม่ได้มี ไอ้นี่นี่หว่าผมยังไม่มีตัว ทำยาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอนเดแอนเด เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบ กูไม่แม่นเลยวะไม่แน่เฮ้ยไอ้โง่ นี่แน่ เฮ้ย ร้ายเหรอ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยว ขึ้นได้ละ กะระยะ โห easy noob you such a noob man เนี่ยฮะท่านผู้ชมเกลียดสุดก็คือเกตนี่แหละ เกลียดมาก เอาล่ะเดี๋ยว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นะฮะ <laughs> มืดเลยเหรอเนี่ย จริงๆผมว่าจะมา ไอ้ขยายฟาร์มนะแต่ไม่เอาเดี๋ยวกูปลุก Nether แม่งเลย part นี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยว บล็อกอยู่ไหนวะ ไม่ เอ๊ะ บล็อกหินใช่เดี๋ยวผมว่าจะสร้างเจ้านู่นนะ เห็นไหมฮะฟาร์มหินอัตโนมัติเนี่ยไม่ใช่อัตโนมัติสิฟาร์มหินเฉยๆว่าแต่กล่องที่กูเก็บหินนี่ไง เอามาสักอีก stack นึงนี่แหละแค่นี้กูว่าเหลือเฟือแล้ว อะไรพร้อมพร้อมพร้อม ของแป๊บ โอเค โอ้ ไอ้ลูกธนูนี่ผมไปฆ่า skeleton มานะท่านผู้ชม ไม่ได้ craft เอาหรอกไม่เจอไก่สักตัวเลยเนี่ย เอาล่ะ เตรียมธนูกันเลย โอเค โอเค เด็กดีเด็กดีอย่ามานะจ๊ะ โอ้เด็กไม่ดีเลย ดับ ดับ โอเค easy โอ้โหดูปราสาทใหญ่อยู่นะ โอ้โหแล้วมึงยืนดักตรงนี้แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย ต้องหาทางขึ้นดีๆกัน เอ๊ะทางนู้นไหม นี่คิดว่าไงท่านผู้ชม ทางนี้ก็ดีนะ ทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเล็งกัน ตรงนี้แล้วกัน มีเบลดรออยู่ ดี กูไม่กลัวเว้ย กลัว Wither Skele อย่างเดียวร้ายร้ายมาก Wither Skele อร่อย มึงจะโพสอะไรกันนักหนานี่ เฮ้ย ชึบชึบ ชึบชึบ กูรำคาญแล้ววะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เออ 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 เออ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  ฮันนี่ มาจากไหนวะ ทำไมมันยังโพสต์ได้อยู่วะเดี๋ยว กูไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนหรือว่าไงวะ เดี๋ยว แป๊บ เข้า safe zone อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะอย่านะ ชึบชึบ อย่านะอย่านะอย่านะ กูต้องดูตลอดเวลานะ ตกทีกูแตกแน่กูว่า แตกแน่ๆชึบชึบ ชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บอย่านะ กูดู เออ โอเคเดี๋ยวทำการ อย่ายิงมานะ ต่อขึ้นกันเลยนะฮะ โอ้ยหยุดโพสต์ดิ โอเค อย่านะอย่านะอย่านะ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ เอ้ย เฮ้ไม่ได้แดกหรอก แม่งติด มันมาแล้วมันมาแล้ว ปึ๊บ ไม่ถึงว่ะปราสาทแม่งใหญ่มาก ยิงไม่แม่นเลยนะพี่เนาะ กาก <laughs> นี่ไง ฮึบ ไม่แม่นเลยนะพี่น้องนี่ไงเจอพลังโชเล่เลย ก็มาดิครับ อ๋อ กูเกือบตกลาวา โอ้ยเหี้ยเล่นกูเสียวเลยเดี๋ยว จะเอายังไงกับพวกมึงดีเนี่ย สร้างเป็นห้องไว้ก่อนดีกว่า safe zone หรือเปล่า มึง โอ้โหแม่นจังเลยกู เดี๋ยวข้างบนไปแล้วเหลือตรงนั้น มึงอย่านะ อุ้ย Wither skele แม่งเยอะมาก เดี๋ยว ปึ๊บ อุปสรรคมึงเยอะจังวะ เฮ้ย อุ้ย มาเด้เอ๊ะ กูต้องโต้กลับแล้ว มาเด้มาเด้พี่น้อง แน่จริงมึงก็มาพี่น้อง แน่จริงมึงก็มาไม่โดน ฮึบ ชึบ ชึบ ฮึบฮ่าฮู ตายยัง น่าจะตายแล้ว นะฮะ มึงยิงไม่แม่นหรอก มึงยิงไม่แม่นหรอก อุ้ยโดน โอ้ย ชุ่มไปด้วยเหงื่อและเมาส์กู เฮ้ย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  รีบต่อ เอาให้แม่งปลอดภัยที่สุดอะ มันคืออะไร ชึบ ในที่สุด โอเคไม่มีอะไร นะฮะ โอ้เดี๋ยว มาได้ไหม เป็นเสียงที่น่ากลัวมาก มาเด้ นี่แน่ มาเด้ นี่แน่ สวย เฮ้ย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  โอ้โหเดี๋ยว ไม่เอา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  ไม่ได้แดดหรอก นี่ไง safe zone ไงไอตูด safe zone ไงคือ นี่แน่ ตาต่อไปก็มีเฮ้ย มึงจะลอยไปไหนแล้ว จะลอยไปไหนแล้ว ยิงไปเลย ฮัลโหล เฮ้ย โอ้ จนได้กู ชึบ มันมืดอ๋อ ไว้ไหมเนี่ย โอ้แล้วมันโดนกูได้ยังไง โอ้เจ็บจังเลย เจ็บเฮ้ย ไม่ไง ปึ๊บ ยิงมั่วมึงอ่ะ เดี๋ยว ร้อนเฮ้ยโอ้ยเชี่ยตกใจหมดดิ ไปแล้วจ้า มาดิ อู้แล้วแม่งวิ่งเร็วด้วยนะ ท็อตกูจะหมดแล้ว ท็อตกูจะหมดแล้วจ้า อ้าวล่ะผมก็กลับมาแล้วนะฮะก็ไป ครับท็อตมาเพิ่มอีก2 stack นะฮะ มาดูกัน อาลู วิมีเบสอยู่ตรงนั้น กูลงล่างก่อนแล้วกัน <gasps> โอ้ ขุมทรัพย์ อย่ามานะ นี่สิที่ผมต้องการ โอเคขุดโซแซมไปด้วย ชึบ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 ปึ๊บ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  อร่อยเดี๋ยวมองไม่เห็น เอาล่ะ มองไม่เห็นว่ะ โอเค ปราสาทแม่งใหญ่มากท่านผู้ชม เฮ้ย อะแน่ อะแน่กูเห็นนะจ๊ะ ปักไม่ได้ด้วย ฮัลโหล เอ๊ะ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 มึงก็เตะกูดิ นี่อะไร อ๋อนี่ไม้ มาดิ เดี๋ยว ชึบ อุ้ยตกกระจาย สวยงาม ผมชอบตอนเดินบนเนี่ย เสียงมันฟังแล้วฟินดี เอาล่ะ อาลู มีใครอยู่หรือเปล่าตรงนี้ ไม่มี โอเค เรากลับ นะฮะ เดี๋ยวมันมีทางข้างหลังด้วยนี่ ใช่ไหม นี่ไง ทางตันไหม ใช่ไหม ทางตัน โอเค สวัสดีพี่เนาะ มีอะไรให้เปล่า <gasps> โอ้ มาดู เฮ้ย ชิตกใจหมดเฮ้ย แม่ง เฮ้ย มึง โอ้ สองกล่องเว้ย อย่าเดินมาบังดี พิกแมนเอ้ย ต้องใช้ขวานแหละ ชึบ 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 โอเค เอาละ โอ้โห มาดูกันนะท่านผู้ชม <gasps> โอ้ พระเจ้า 6 ก้อน ว้าว มาดูอีกกล่องฮะ โอเค ถือว่าใช้ได้ นะฮะ ใหญ่ใช้เล่น โอ้ ของดีอีกแล้วฮะท่านผู้ชม อย่ามีอะไรมานะจ๊ะ อย่านะ อย่านะ เดี๋ยว ทำเป็น safe zone ดีกว่า เชี่ย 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 โอ้ย โอ้ ถ้ากูไม่ใส่หูฟังกูตายไปแล้วเนี่ย มาเด้ ฮึบ critical อาลู เอามา ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ ออกไม่ได้ เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงนะ เอ้ย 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 โอ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง ฮึบ ฮึบ critical damage ฟู่ ชึบ เอ้ย เอาละ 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 เท่านี้กูว่าซาได้แล้ว อาลู อุ้ย มีกล่องว่ะ ฮึบ <gasps> nice 8 ก้อนแล้วจ้า เสียงอะไรวะ อุ้ย มาเด้ ฮึบ เหมือนมึงจะบักนะกูแก้ให้ไหมฮือ มาเด้ ฮัลโหล ฮึบ ฮันนะเก่งกว่า แล้วก็ นี่แน่ไม่โดนได้ไงวะ ฮึบชึบ ปุ่มสวย เอาล่ะผมมีโอ้ยไหวแทงเบส2หลอดเอง โอ้ยอีชั้นบนสุดเนี่ยแหละตัวหนักเลย เดี๋ยว ฮัลโหล ยิงไม่แม่นเลยนะ อันแน่ มาดิมาดิ อยากได้หัว ปึ๊บ อุ้ยเฉียดตกใจมั้ย เฮ้ยหัวปะไม่หัววะ ปึ๊บโอ้ยกูจะเดินเข้าหากระสุนมันทำไมวะ เจ็บจังเลย อันนี้กูได้ยินเสียงนะ โหใหญ่มากท่านผู้ชมกูไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ เดี๋ยว safe zone แม่งอยู่ข้างบนนี่หว่า เดี๋ยวกินปลาก่อน กลับ ว้ายเชี่ยกูตกกัน
ว้ายเชี่ยกูตกกระจาย
อีเหี้ยเอ้ยอ้าวพังเร็ว เฮ้ยตกใจหมดกูทิ้งขวานไปนี่หว่านะ ไอ้งามไส้แม่งโดดลงมาเย้ย อันแน่อันแน่ นี่ไง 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 แล้วขวานกูหายไปไหนวะ เอ้ยดี ดีจริง โอ้โห ใหญ่เช็ด ฮัลโหล เฮ้ย กูว่าแล้ว เขากลับมาพร้อมกันโลก แต่กูสร้าง safe zone ก่อนเลย เฮ้ย อันตรายทั่วถึง ทั่วทิศทาง เอาเหี้ย ฮัลโหล มาเด้ ไม่มีนะไม่มีนะ ปิด กูปิดแม่งก่อนเลยปิด ปิดปิดไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกาก มึงมันกาก ฮึบ สะ ไม่เฉยเฉยเฉย กูรำคาญไอตัวขอบขอบว่ะ เดี๋ยว สอยแม่ง สอย มึงด้วย โอ้ยเชี่ยไม่ เชี่ยนี่แม่งเอาพิกแมนเป็นตัวประกันเหรอ ร้ายนะมึงเนี่ย เชี่ยแม่งเอาพิกแมนเป็นตัวประกันเหี้ยไม่เอาไม่ยุ่ง เท่าไหร่แล้ววะ14ช่างหัวพ่อมึงแล้วนะ ฟาร์มต่อ ฟาร์ม เมื่อไหร่จะเกิดแล้วครับพี่น้อง ปักทอดแป๊บมืด เฮ้ย เชนนี่เกิดข้างนอกอะ ไอ้สัตว์นี่ จะดูได้ไหม ไม่ได้ ช่างมาแล้วกัน มาขออีก เกิดอีก เดี๋ยวฟิน เออ รู้สึกจะมีไอ้พวกแจม พวกชอบแจม ไอ้พวกชอบแจม พวกชอบแจมเอ้ย ไอ้หน้าโง่ เออ เออ กินปลากัน เออ ไป ฮู้ ไอ้ตูด กูติดไฟแก ช่างมัน กูกลับก่อนก็ได้วะ เด็ก เออ อันแน่ ลงมาแล้วจ้าน้องสาว เออ เฮ้ย นางโง่เอ้ย ปึ๊บ ไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวกูดูก่อน ไม่ถึง ไม่ถึง รีบวิ่งกลับเลยแล้วกัน ไปแล้ว เฮ้ย อย่า ฮึบ อิงผู้นี้สบายใจเฉิบ อัดมา 54 นาทีแล้ว เหนื่อยจริงๆเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย จุ๊บ